สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมินมีข่าวคราวของนักแสดงสาวสุดน่ารัก อู๋ซวนอีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังจากซีรีส์ยอดนิยมเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะคะ ซึ่งซวนอีเนี่ยรับบทเป็นเสี่ยวอู่นางเอกของเรื่องนะคะ ประกบคู่กับเซียวจ้าน ซึ่งรับบทเป็นถังซานนะ วันนี้แอดจะมาพาเพื่อนๆไปพบกับอีกลุคหนึ่งของเธอนะคะ ซึ่งซวนอีเขาได้รับรางวัลในการ Weibo Night นะคะ 2020 ที่ผ่านมาด้วยแอดจะพาเพื่อนๆไปส่องลุคแรกของเธอนะคะ ซึ่งเป็นการเดินพรมแดงนะคะ กับลุคผมสั้นและชุดราตรีแขนยาวที่แหวกหลัง ลุคนี้ดูแล้วเธอช่างเป็นคุณหนูที่น่าทนุถนอมสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเดินพรมแดงเสร็จเรียบร้อย เธอก็มากับอีกลุคหนึ่งที่ซวนอีเนี่ยใส่เป็นชุดราตรีเปลือยไหล่สีเข้ม ตัดกับผิวขาวของเธอ บวกกับผมสั้นที่แสดงถึงความเป็นสาวสมัยใหม่และมั่นใจ คือลุคนี้ที่แอดมองดูซวนอีเนี่ยคือมีความน่ารักแล้วก็บวกกับความเซ็กซี่นิดๆนะทุกคน ซึ่งตอนดูซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเนี่ยตอนที่เธอแสดงเป็นเสี่ยวอู่อ่ะมันมีความน่ารักแล้วก็รู้สึกว่ายังเด็กมากๆเลย แต่พอมาเจอลุคเนี้ยคือสลัดความเป็นเสี่ยวอู่ไปหมดเลย แต่แอดมินก็ชอบกับลุคนี้ของเธอนะ เพราะเธอดูสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับอู๋ซวนอีนะคะ เธอได้รับรางวัลศิลปินผู้มีความก้าวหน้าในงาน Weibo Night นะคะ 2020 ที่ผ่านมา ซึ่งแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ส่งท้ายกับความน่ารักบวกเซ็กซี่นิดๆกับลุคนี้ของเธอค่ะ สวัสดีค่ะ